ใครรู้จักประเทศปาปัวนิวกินีบ้าง ยกมือขึ้นค่ะ รู้ไหมคะว่าปาปัวนิวกินีเป็นประเทศหนึ่งเป็นหมู่เกาะที่อยู่ติดกับออสเตรเลียทวีปออสเตรเลีย แล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นอินโดนีเซีย นี่แหละค่ะ เขาเป็นประเทศที่ปลูกยางเยอะเหมือนกันนะคะ เริ่มปลูกยางมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ พอๆกับเมืองไทย และเขาก็มีการพัฒนาเยอะมากด้วย เรามารู้จักปาปัวนิวกินี ประเทศหนึ่งที่เขาปลูกยาง ที่คนเรามองข้ามและหลายๆคนไม่รู้จัก วันนี้ครูพิศมัยจะมาแนะนำให้รู้จักประเทศปาปัวนิวกินีค่ะ ในแผนที่นี่เห็นไหมคะ สีเขียวใหญ่ๆ ก็คือทวีปออสเตรเลีย และที่วงกลมสีแดงคือประเทศปาปัวนิวกินีสำหรับนักท่องเที่ยวอาจจะรู้จักนะคะ ว่าครั้งหนึ่งจะต้องไปประเทศนี้ให้ได้ และในส่วนของสวนยางพารา ตรงนี้เรามาเรียนรู้กันว่าเขาปลูกยางกันที่ไหนได้บ้าง เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหม ถ้าใครอยากจะรู้ตามครูพิศมัยมานะคะ ครูพิศมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา ทำงานกับหน่วยงานระดับรัฐมา สามสิบห้า ปี ครูพิศมัยได้มีโอกาสไปนำความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกกลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมาย ครูพิศมัยได้มีโอกาสไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าเหนือใต้ออกตก ครูพิศมัยไปมาหมดแล้วนะคะ และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกตรงนี้แหละค่ะที่ได้มา มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางแก้ปัญหามากมายค่ะ ครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหนเราก็ต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้น เพื่อนๆว่าดีไหม และครูพิศมัยก็ได้นำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางให้จับเงินล้านได้ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือ การนำเอาความรู้วิทยาการใหม่ๆ ที่ผ่านการค้นคว้าวิจัยใหม่ๆ มาต่อยอดสิ่งเดิมๆที่พี่น้องทำอยู่แล้ว ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก้าวกระโดดค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าการทำสวนยางแนวใหม่ อาศัยหลักสามข้อก็คือ อันแรกเพิ่มรายได้ อันที่สอง ลดการใช้ลด ความสิ้นเปลืองในสวนยาง ลดค่าใช้จ่ายในสวนยาง อันที่สามก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยาง เห็นไหมคะ สุดยอดไหม คุณเป็นคนโชคดีมากนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้ เพราะครูพิสมัยนำเอาหัวข้อที่พรีเมียมมากมากค่ะ มาเล่าสู่กันฟัง เรารู้จัก ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตยางรายใหญ่ แต่เราก็ต้องรู้จักประเทศเพื่อนบ้านด้วย ที่เขาปลูกยาง ในโลกนี้ไม่ใช่มีประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่ปลูกยาง แต่มีหลายๆประเทศที่เขาปลูกยางอยู่ เพราะ ยางพารามีต้นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลค่ะ ดังนั้นสมัยก่อนเริ่มแรกการที่จะปลูกยางได้ก็คือพวกบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ หรือว่า อย่างของไทยก็คือพญารัศดานุประดิษฐ์นะคะที่ได้เอานำยางพารามาปลูกที่ประเทศตรัง ที่จังหวัดตรังประเทศเออจังหวัดเออเป็นจังหวัดแรกนะคะและจากนั้นก็ขยายทั่วประเทศ ประเทศอื่นก็เหมือนกัน เขาก็นำยางมา ซึ่งยางก็มาจากแหล่งที่ ชาวต่างประเทศนะคะชาวยุโรปนะคะได้เอามาปลูก แล้วก็บางคนก็ไปเอายางจากประเทศข้างเคียง อย่างไทยก็มาจากมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ก็มาจากอินโดนีเซีย เห็นไหมคะ ตัวนี้แหละค่ะ เราจะได้มารู้จักว่าประเทศปาปัวนิวกินีเขาปลูกยางเมื่อไหร่ จะได้รู้นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะรู้จักแล้วปาปัวนิวกินีคือตรงคืออะไร และอยู่ตรงไหนค่ะ เดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะ ดูแผนที่อีกครั้งค่ะ ประเทศปาปัวนิวกินีเขาจะอยู่ใกล้ๆกับ แถวอินโดนีเซียในระดับเส้น เส้นลุ้งเท่ากันก็คือทางใต้นะคะ อยู่ขั้วโลกใต้ก็ถือว่าทางขั้วโลกใต้ เพราะเส้นศูนย์สูตรจะอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ไทยเราอยู่ขั้วโลกเหนือ เพราะว่าอยู่ทางเหนือของมาเลเซีย คือเส้นศูนย์สูตรเป็นตัวที่กำหนดค่ะ อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี ทวีปออสเตรเลีย และก็นิวซีแลนด์ต่างๆจะอยู่ทางใต้ อันนี้เขาเรียกว่า กลุ่ม <coughs> ประเทศ Ocean ก็คืออยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ เรานึกออกแล้วนะคะ ถ้าใครจะไป ปาปัวนิวกินี ครูพิสมัยไม่แน่ใจว่ามีสายการบินไปลงที่ปาปัวโดยตรงหรือเปล่า หรือจะต้องไปที่ออสเตรเลียก่อน หรือไปที่อินโดนีเซียก่อน ค่อยไปที่ปาปัวนิวกินี อันนี้ ถ้าใครรู้ช่วยบอกครูพิสมัยด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ให้รู้หน้าตาเขาแล้ว และทีนี้ประชากรเขาเยอะไหม ประชากรเขาก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ประมาณสิบล้านคนนะคะ ในหมู่เกาะตรงนี้นะคะ และทีนี้เขาปลูกยางพาราตรงไหน ก็ทางตอนเหนือของประเทศนะคะ เขาเป็นหมู่เกาะ เพราะฉะนั้นเขาปลูกทางเหนือของประเทศ ทางใต้เนี่ย ปลูก เอ่อทางใต้ เป็นพื้นที่ที่ปลูกพวกพืชไร่อื่นๆ อย่างที่เขาปลูกกันก็พวกข้าวโพด พวกถั่วเหลือง พวกอะไรธัญพืชนะคะ แล้วก็ปลูกข้าวด้วย อันนี้คือทางใต้ของเขา แต่ว่าทางเหนือนี่ปลูกยางพาราค่ะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get ตามครูพิศมัยมานะคะ นี้ชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ ที่เขา คือเป็นชุดชนเผ่าพื้นเมืองจริงๆนะคะ เขามาต้อนรับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ตรงนี้ก็มาต้อนรับเป็นชุดประจำชาติของเขาเลยค่ะ แต่งตัวแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญแต่คนบางคนบอกว่าไม่เชื่อหรอก ทำไมเขาแต่งตัวอย่างนี้แหละ จะเป็นชนเผ่าโบราณเหรอ อบอริจิน เห็นไหมคะ ชนเผ่าที่อยู่ทางแถวออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ชนเผ่าอบอริจินนะคะ เขาจะแต่งตัวคล้ายๆแบบนี้ และเวลานั้นเขาก็จะทักทายกัน เขาจะแลบลิ้นเจอกัน อันนั้นของนิวซีแลนด์นะคะ แต่ของปาปัวนิวกินีครูพิศมัยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ให้ดูนะคะว่า ชุดประจำชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศปาปัวนิวกินีใส่ไปประชุมที่ ยู เอ็น เป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ชุดประจำเผ่าเขาเลยค่ะ ก็คือเห็นไหมคะท่านนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศปาปัวนิวกินี เป็นชุดที่เขาภาคภูมิใจมากนะคะ ที่เขาได้แต่งแบบนี้ นี่แหละค่ะ ไม่ใช่ว่า เอ่อครูพิศมัยบอกไปยกเมฆมานะคะ ไปดูถูกไป ไปบูลลี่บูลลี่เขาไม่ใช่ค่ะ เป็นชุดที่เขาใส่จริงๆ และใส่ออกงาน อันนี้เข้าประชุม ยู เอ็น หรือสหประชาชาตินะคะ ที่นิวยอร์กใส่ชุดนี้เลยค่ะ เขาถือว่าเป็นชุดที่เขาภาคภูมิใจมากค่ะ แต่ละประเทศก็จะมีชุดประจำชาติของตัวเองใช่ไหมคะ ของเขาก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามารู้จักยางพาราที่ประเทศปาปัวนิวกินีกันนะคะ ปาปัวนิวกินีเริ่มปลูกยางเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลังจากไทย สิบ ปีนะคะ ก็เอ้ย หลังจากไทย สามสิบ ปี ก็ตอนนี้เขาก็อายุประมาณ หนึ่งร้อยสาม ปีใช่ไหมคะ สองห้าสี่สาม เอ้ย สองสี่หกสาม ตอนนี้เราเป็น สองห้าหกหก ก็คือ หนึ่งร้อยสาม ปี นี่ค่ะ เขาปลูกเป็นร้อยปีนะคะ แปลกไหมคะ และหลายคนไม่รู้นะคะว่าเขาปลูกยางมานานแล้ว และผู้ที่เอา ยางพาราไปปลูกที่ปาปัวนิวกินีก็คือบริษัทไฟสโตน ไฟสโตน จำได้ไหมคะ เป็นไฟสโตน แต่ก่อนมีบิสโตน มีไฟสโตน ไฟสโตนเนี่ยเป็นบริษัทของ เป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกานะคะ เดี๋ยวนี้เขาอาจจะเทคโอเวอร์ไปแล้ว ก็เลยไม่ เราก็ไม่ค่อยได้ยินไฟสโตนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ เขาเอามาปลูก เมื่อร้อยสามปีที่แล้ว มาปลูกที่ มาปลูกที่ปาปัวนิวกินีค่ะ ในระยะเริ่มแรกก็ปลูกแบบสวนป่านะคะ ปลูกแบบไม่เป็นระบบนะคะ ไม่มีระบบกรีด ไม่มี เอ่อ ไม่มีระบบ เอ่อ ระยะปลูกที่แน่นอน แล้วก็ อันนี้ค่ะก็คือ ผลผลิตยางก็เลยได้น้อยค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสาม รัฐบาลก็เข้ามา มาสนับสนุนให้ปลูกยางเต็มที่ค่ะ เพื่อนเห็นอะไรไหมคะ ปี สองพันห้าร้อยสาม ประเทศไทยก็เริ่มก่อตั้ง คือไทยก็ปลูกยางมาเป็นร้อยมามาก่อนเขา สามสิบ ปี แต่ปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยก็ได้เริ่มก่อตั้งหน่วยงานที่ขึ้นมาทำงานทางด้านยางพาราโดยตรง ก็โดยตั้งตั้ง สำนักงานสงเคราะห์การทำสวนยางขึ้นมา เพื่อที่จะ มาส่งเสริมการปลูกยาง โดยที่นำเอางานวิชาการหลักจากสถาบันวิจัยยาง แต่ก่อนขึ้นอยู่กับกรมวิชาการเกษตรค่ะ มาก็คือเราทำงานแบบเป็นแบบระบบนะคะ ก็คือฝ่ายหนึ่งหน่วยหนึ่ง คือหน่วยงานที่สถาบันวิจัยยางที่ขึ้นอยู่กับกรมวิชาการเกษตรทำหน้าที่ในการวิจัยค้นคว้าวิจัย ผลงานวิจัยใหม่ๆ แล้วก็ส่งต่อมาให้ สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง หรือที่เราเรียกว่าสกย มาขยายผลเพื่อที่ไปส่งเสริมให้ปลูกยางค่ะ เพื่อรู้ไหมคะว่าแต่ก่อนนะคะยางพาราของเรานะผลผลิตต่อไร่ต่ำมาก ไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะคะ แต่หลังจากที่ได้เอานำงานเอางานวิจัยมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นพันยาง การเขตกรรม พวกระยะปลูกต่างๆ การดูแลรักษา การกำจัดวัชพืช และก็การใส่ปุ๋ย สามารถเพิ่มผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ตอนนี้ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และทำให้เราขึ้นมาเป็นผู้ผลิตยางอันดับหนึ่งของโลกค่ะ แต่ว่าตอนหลังพื้นที่ของเราน้อยกว่าอินโดนีเซีย แต่เรายังไงก็ตาม การที่ผลผลิตต่อพื้นที่เราสูง ก็เลยทำให้เราเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ตรงนี้นี่แหละค่ะ ทีนี้เราหันมาดูประเทศปาปัวนิวกินี เราก็เริ่มพัฒนา ยางพาราพร้อมๆกัน ก็คือปี สองพันห้าร้อยสาม นะคะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get ช่วยพิมพ์หนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ พื้นที่ปลูกยางค่ะ เขามีพื้นที่ปลูกยางอยู่ สามจุดแปด ล้านไร่ค่ะ ไม่ได้น้อย ไม่ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เกือบ สี่ ล้านไร่เลยค่ะ เยอะนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขา ปลูกยางกัน เพราะว่าประเทศของ ปาปัวนิวกินีเขาเป็นเกาะไงคะ เขาขยายพื้นที่ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่น้อย และผลผลิตเขาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านตันค่ะ เขาก็ได้ผลผลิตที่เขาได้เนี่ยเขาส่งออกไปขายต่างประเทศ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน เห็นไหมคะว่า ประเทศคู่ค้าเขาเหมือนกับประเทศคู่ค้าของเราเลย เพราะอะไรคะ เพราะว่าประเทศยักษ์ใหญ่เขาก็ต้องการช่วยประเทศประเทศรายเล็กรายน้อยด้วยนะคะ ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการที่อะไรเป็นการช่วยเหลือกัน เหมือนกับการทำ ซี เอส อาร์ ก็คือเป็นการที่แบบว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็ต้องมาช่วยบริษัทเล็ก เพื่อที่จะประเทศเล็กๆ เพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะ เหมือนกับเป็นการช่วยเหลือทางด้านสังคมเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่า ก็ทำให้ประเทศยักษ์ใหญ่เขาได้รู้ว่าประเทศเล็กประเทศน้อยเขาก็ผลิตยาง เขาอาจจะต้นทุนอาจจะถูกกว่าเรา นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเขาทำถูกกว่าเรา สิ่งที่เราจะสู้เขาได้ ก็คือด้านคุณภาพ เห็นไหมคะ ประเทศไหนๆก็ปลูกยางได้ ผลิตยางได้ แต่ว่า ไทยเราจะต้องเหนือกว่าเขาสิคะ เราต้องทำคุณภาพเราให้ดี เราถึงจะสู้กับเขาได้ เพื่อนๆว่าจริงไหม ถ้าใครว่าจริง กดสองให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ ทีนี้มูลค่าการส่งออกของเขาเยอะไหมคะ มูลค่าส่งออกของเขา สูงถึง สามหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยนะคะ ตรงนี้ ไม่ใช่น้อยนะคะ ถ้าคิดเป็นรายได้ของประเทศของเขา ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกค่ะ ของประเทศ นี่แหละค่ะ พอพอมูลค่าส่งออกเยอะ รัฐบาลของปาปัวนิวกินีก็หันมาดูละ โอ้ พืชเกษตรตัวนี้เป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับเขา น่าปลูกมาก รู้ไหมคะว่าเขาก็ปลูกปาล์มน้ำมันด้วยเหมือนกันนะคะ ในประเทศของเขา นอกจากปาล์มน้ำมัน นอกจากยางพาราแล้วก็มีปาล์มน้ำมันด้วย นี่แหละค่ะ ในสิ่งหลายๆสิ่งที่เพื่อนบ้านเขาก็พยายามที่จะปลูก แล้วก็พัฒนายางพาราขึ้นมา ของเราก็ต้องพัฒนาด้วยนะคะ เพื่อนๆว่าไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์เก็ตให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ พื้นที่ปลูกยางนะคะ ของเขาจะอยู่ทางเหนือของประเทศนะคะ ก็คือฝั่งทางเหนือปลูกปลูกยางพารานะคะ และทีนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมีอากาศร้อนชื้นและฝนตกชุก เหมือนเหมือนกับแถวอินโดนีเซียนะคะ อันนี้ก็ปลูกยางได้ และพันธุ์ยางที่เขาปลูกกัน ที่ปลูกกันมากก็พวกตระกูล พี บี พี บี นี่ได้มาจาก จากไหนคะ จากมาเลเซียนะคะ อันนี้ก็คือ พี บี สองหกศูนย์ แล้วก็ พี บี ยี่สิบแปด เห็นไหมคะว่าพันธุ์พวกนี้เขายังปลูกอยู่ ทำไมเขายังปลูกได้ ทำไมประเทศไทยเอาพันธุ์ดีๆมาปลูก ไปไม่รอด เพราะอะไรคะ เพราะเรากรีดถี่ค่ะ กรีดสะบั้นหันแหลก กรีด สามจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง บางคนกรีดทุกวันที่ฝนไม่ตก ก็เลยทำให้อาการเปลือกแห้ง พอไม่ได้น้ำยาง เราก็เลิกปลูกกันนะคะ นะคะ ที่ประเทศอื่นๆเขาก็ยังปลูกกันอยู่นะคะ ทีนี้เขาปลูกกันยางก็ยัง เป็นเขาเรียกว่าเป็นสวนยางขนาดเล็กอยู่ค่ะ ก็คือมีพื้นที่ปลูกยางไม่เท่าไหร่เหมือนประเทศไทยนะคะ พื้นที่กันพื้นที่ถือครองกันไม่เกินสิบไร่นี่ค่ะ ปลูกยางกัน และใช้แรงงานคนเป็นหลักนะคะ แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ได้ส่งเสริมดึงบริษัทเอกชนใหญ่ๆมาปลูกนะคะ และเขาก็ในรัฐบาลของเขาเขาก็ปลูกด้วย เขามีกรมยางค่ะ กรมยางพารา หน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านยางพาราโดยตรง Department of Rubber เนี่ยค่ะ ที่เขาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านยางพาราโดยตรง อันนี้เขาก็ปลูกกัน ซึ่งเหมือนกับประเทศไทยจำได้ไหมคะ แต่ก่อนเรามีองค์การสวนยางที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้ก็คือเป็นหน่วยงานที่ปลูกยางพารา มีหลายหมื่นไร่นะคะ เกือบ สองหมื่น ไร่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็มีหน่วยงานเรียกว่ากรมยางพาราปลูกยางด้วย และนอกจากนั้นก็มีบริษัทเอกชนรายใหญ่ๆ มาปลูกยางนะคะ ก็คือมีแสนไร่บ้าง ห้าหมื่น ไร่บ้าง ก็เลยทำให้พื้นที่เขาเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วเป็น สามจุดแปด ล้านไร่ค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ใครเก็ตช่วยพิมพ์สามให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ สวนยางพาราของเขาเนี่ย เป็นสวนขนาดใหญ่ ก็คือเขาพยายามที่จะส่งเสริมนะคะ พัฒนาอุตสาหกรรมยาง ก็จากที่ครูพิศมัยบอกว่าเขาเป็นสวนยางขนาดเล็ก เขาก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เป็นสวนยางขนาดใหญ่ คุ้นๆหูไหมคะ ก็คือถ้าเป็นสวนยางขนาดใหญ่ ระบบการบริหารจัดการก็จะทำเป็นระบบได้ง่ายขึ้น เหมือนกับไทยตอนนี้ค่ะ ที่ตอนหลังสกย ก็คือสำนักงาน กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง สถาบันวิจัยยางที่มาจากกรมวิชาการเกษตร และองค์การสวนยางก็มารวมกัน ตั้งขึ้นเป็นการยางแห่งประเทศไทย หรือกยทค่ะ ก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ ตอนนี้ก็มีนโยบายก็คือทำสวนยางขนาดใหญ่ ทำเกษตรแปลงใหญ่ ก็คือเอาสวนยางเล็กๆนะคะ ชาวบ้านที่มีอยู่แปลงเล็กๆมารวมกันให้เป็นรายใหญ่ จะเป็นสวนยางขนาดใหญ่ ขนาดขนาดเล็กก็คือ สามร้อย ไร่ขึ้นไปรวมกันนะคะ หรือว่าเป็นพันไร่ขึ้นไป เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะพอเป็นสวนยางขนาดใหญ่แล้ว เราสามารถที่จะพัฒนาเหมือนกับการที่เราเป็นเกษตรกรรายใหญ่ได้ มีระบบการบริหารจัดการ อันนี้ถ้าเพื่อนๆได้เข้าโครงการนี้ดีมากเลยค่ะ ช่วยเขียนบอกครูพิศมัยด้วยนะคะว่าดีอย่างไรบ้าง และทีนี้เขาก็พัฒนานอกจากจะทำเป็นสวนเป็นแปลงขนาดใหญ่แล้ว อันที่สองก็คือปรับปรุงพันธุ์ยางค่ะ โดยเฉพาะเขามีปัญหาเรื่องโรคและแมลงมาก เพราะเขาอยู่ในเขตที่ฝนตกชุก เขตชุ่มชื้นเหมือนกับทางภาคใต้ของเรานะคะ ก็จะเจอปัญหาเรื่องเอ่อเรื่องโรคแมลงมากนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตยางให้มีประสิทธิภาพสูง ก็คือเขา เก็บน้ำยางแล้ว ทีนี้ก็จะต้องไปพัฒนาการแปรรูปยางพาราทำอย่างไรให้ได้วัตถุดิบที่คุณภาพดีนี่แหละค่ะเขาที่เขาพัฒนานะคะ เราเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้าน เราก็ได้ย้อนกลับมาดูตัวเราเองว่าเป็นอย่างไร เราเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ส่งเสริมให้ประเทศเราทำยางคุณภาพดี หรือว่าเราเป็นตัวขัดขวางเป็นเป็นแกะดำที่ไปทำยางไม่ได้เรื่อง และเราก็คุยโม้ว่าโอ้ทำยางอย่างไรก็ขายยางได้ นี่แหละค่ะระวัง เพราะตอนนี้เขาแข่งขันการทำยางคุณภาพดี ถ้าเรายังทำยางไม่ได้เรื่องอยู่ ประเทศอื่นเขาจะแซงเรานะคะ ทีนี้มาดู และเขาก็จะส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมยางแปรรูปค่ะ เห็นไหมคะ การพัฒนาอุตสาหกรรมยางของประเทศปาปัวนิวกินี เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น และเราก็ได้มองดูว่าอ๋อ ทั่วประเทศเนี่ยทั่วโลกเขาก็ยังมองอยู่ว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ส สถานการณ์ยางพารา ความผันผวนของราคายางมีอยู่ แต่ว่าเมื่อคิดแล้วยางพาราก็ยังสร้างรายได้ให้กับประเทศมากมายมหาศาลค่ะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get ช่วยพิมพ์ห้าให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ รู้จักโรงงานแปรรูปยางพาราเขาเขากรีดยางแล้ว เขาเอาไปใช้แปรรูปเป็นอะไรบ้าง เรามาดูนะคะ อันแรกคือโรงงานผลิตน้ำยางสด ซึ่งตรงนี้เป็นของเกษตรกรในทั่วๆไปนะคะ ก็คือจะทำหน้าที่รับซื้อน้ำยางสดจากชาวสวนยาง แล้วก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำยางสดคุณภาพสูง ก็คือทำเป็นน้ำยางข้นนะคะ ส่งออกนะคะ อันนี้คือสำหรับโรงงานเล็กๆนะคะ ที่เขาทำอยู่ และทีนี้เรามาดูว่า ถ้าโรงงานแปรรูปยางพารา ที่รัฐบาลเข้าไปส่งเสริมเป็นรายใหญ่ ก็คือดึงบริษัท ยักษ์ใหญ่ลงมาลงทุน ซึ่งผู้ร่วมลงทุนก็เป็นทั้งคนปาปัวนิวกินีเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็ชาวต่างชาติมาร่วมลงทุนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำหน้าที่รับซื้อน้ำยางสด หรือยางดิบจากโรงงานผลิตน้ำยางสดมานะคะ คือไปรับซื้อจากประเภทแรกก็คือที่เป็นโรงงานขนาดเล็ก ก็รับซื้อมา แล้วก็นำมา ผลิตเป็นน้ำยางข้น นำไปแปรรูปเป็นยางพาราต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางแท่ง ยางแผ่น ลมควันสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าเป็นใน พวกไอ้ น้ำยางข้นนะคะ ส่งไปขายต่างประเทศนี่แหละค่ะ ที่เขาพัฒนาอุตสาหกรรมเขาค่ะ เขาไปช้าๆ แต่ยั่งยืนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเขามากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าส่งออก เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปาปัวนิวกินีเขาทำอะไรได้บ้าง เขานอกจาก พืชนะคะ ก็มีข้าว มีพวกข้าวโพดถั่วเหลืองธัญพืชต่างๆ มีปาล์มน้ำมันที่สร้างรายได้ให้กับเขา และที่สำคัญก็คือเขาเป็นเกาะ เขาหมู่เกาะเนี่ยเขาก็เลยมี สิ่งที่เขาพบก็คือน้ำมันค่ะ เขามีน้ำมันดิบด้วย แล้วก็มีพวกแร่ธาตุต่างๆ อย่างเช่นพวกทองคำเนี่ยเขาเจอนะคะ ทองแดงดีบุกตะกั่วเนี่ยเขาก็มีเหมืองที่สร้างรายได้ แต่ยางพาราสร้างรายได้ให้กับเขา ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มวลรวมทั้งหมดที่เขาส่งออกนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะมองข้ามนะคะ อันนี้ให้เห็นถึงความสำคัญของยางพาราค่ะ สุดยอดไหมคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ครูพิศมัยนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครอยากจะรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากกว่านี้ ในคอร์สนะคะ มาลงเรียนในคอร์ส เทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วย คุณภาพดีให้รายได้เพิ่ม ตรงนี้ค่ะจะช่วยให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้เพราะครูพิศมัยจะลงลึกเกี่ยวกับเรื่องที่จะมาสอนนะคะ ตรงนี้ครูพิศมัย มีความตั้งใจมากเลยค่ะในคอร์สนี้ที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยาง ที่เราทำยางพารามาแบบเดิมๆ ลองเปลี่ยนมาทำสวนยางแนวใหม่สิคะ แล้วมีระบบการจัดการบริหารจัดการเหมือนกับเป็นธุรกิจ ส่วนตัวของเราหนึ่ง จากธุรกิจส่วนตัวไม่แน่นะคะ เราอาจจะทำเป็นธุรกิจ ที่เป็นขนาดใหญ่เป็นสากลได้ ก็คือมีระบบการจัดการ โดยที่เราไม่ต้องไปทำเหมือนกับการสร้าง Passive Income เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ในคอร์สนี้จะมีหัวข้อห้าหัวข้อหลักค่ะ ห้าหัวข้อหลักที่ครูพิศมัยที่จะนำมาสอนในคอร์สนี้นะคะ อันแรกก็คือการสร้าง mindset นะคะในการทำสวนยาง ทำอย่างไรเราถึงจะเพิ่มรายได้จากการทำสวนยางได้ นี่แหละค่ะครูพิศมัยจะมาลงลึกสอนให้เราเปลี่ยนความกรอบความคิดของเราใหม่นะคะ ถ้าคนอยากจะเป็นคนที่มีรายได้เพิ่มขึ้น เราจะทำอย่างไรนะคะ ในสภาวะที่ หลายๆคน อาจจะเปลี่ยนใจไปปลูกพืชอื่น แต่คุณรู้ไหมว่าคุณอย่าลืมเนี่ยรากเหง้าของคุณก็คือสวนยางพาราค่ะ ครูพิศมัยมีโอกาสได้ไปเจอ ชาวสวนที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เขามีทั้ง เขาปลูกทุเรียนเป็นสวนยางขนาดใหญ่ส่งขายได้ รายได้เขาปีละแปดล้านไร่เอ้ยแปดล้านบาท แต่รู้ไหมคะว่าเขาก็ยังมีพื้นที่ตรงหนึ่งที่เขาปลูกยางไว้ เขาไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่า เขาลด ความเสี่ยงจากการปลูกพืชชนิดเดียวก็คือทุเรียน เขาก็จะมีรายได้จากสวนยาง คือเขากระจายรายได้ แล้วเขาก็ปลูกมันสำปะหลังด้วย เห็นไหมคะ เขากระจายรายได้หลายๆพืช เพราะฉะนั้นเราอย่าไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ พืชหลายๆอย่าง ไม่ใช่ว่ามาผสมผสานนะคะ หมายถึงว่าปลูกแบ่งเป็นเลยว่าแปลงนี้ปลูกทุเรียน แปลงนี้ปลูกยางพารา แปลงนี้ปลูกมันสำปะหลัง เหมือนกับชาวศรีสะเกษนะคะ แล้วเขาก็มีรายได้ เขาไม่เสี่ยงจากการเป็นพืชใดพืชหนึ่ง เขาสามารถมีรายได้หลายๆทางนะคะ อันที่สองก็คือทำยางก้อนถ้วยคุณภาพดีอย่างไรเดี๋ยวครูพิศมัยจะมาสอนนะคะ ให้เราทำยางคุณภาพดี แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญในการทำยางก้อนถ้วยค่ะ อันที่สามก็คือการที่ตรวจสอบว่ากรดที่เราใช้ใช่กรดฟอร์มิกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราไม่ต้องไปเสียเวลาค่ะ เพราะว่ากรดอื่นๆมีงานวิจัยเยอะแยะที่มาบอกว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่าทำให้คุณภาพยางเสีย กลับมาปลูกมาทำกรดฟอร์มิกเถอะ และเราจะขายยางได้ และอันที่สี่ก็คือ การลดปัญหามลภาวะคือกลิ่นเหม็นนะคะ จากยางก้อนถ้วย เพื่อนๆเคยมีกลิ่นเหม็นติดตัว บางคนก็ติดเหม็นมากนะคะ ตัวนี้เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเราเองด้วย ต่อไปครูพิศมัยจะมาสอนทำยางก้อนถ้วยที่ไร้กลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่น เห็นไหมคะ ดีไหมคะ แล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพของคนทำงานดีด้วย และก็มีความสุขในการทำงาน และก็อีกอย่างก็คือ ไม่เป็นอันตรายกับต้นยางด้วย นี่แหละค่ะ เราส่งออกยางได้เลยนะคะ ใครจะมากีดกันการค้าเราไม่ได้เลย เพราะเราผ่านหมดค่ะ สิ่งแวดล้อมและสุขอนามัย และสุดท้ายคือเรื่องการตลาด ทำยางได้ เราจะต้องขายได้ และขายได้อย่างไร เราต้องรู้เท่าทันตลาดนะคะ เราถึงจะอยู่รอดในสังคมได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นหลักการการทำสวนยางแนวใหม่ เพื่อที่จะพัฒนาให้เราก้าวกระโดดจับเงินล้านได้ค่ะ สำหรับคอร์สเทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วยคุณภาพให้ได้รายได้เพิ่ม คอร์สนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่อย่าเพิ่งตกใจค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาไลฟ์นี้ คุณเป็นคนโชคดีมากค่ะ เพราะครูพิศมัยจะให้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถพิมพ์จองได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้ บอกว่าจองหรือว่า inbox มาหาครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยก็จะให้แอดมินติดต่อไป และเราก็จะได้มาเรียนด้วยกัน การเรียนรู้กัน เรามาคุยกันว่าทำอย่างไร เราทำมาถึงไม่ได้ผลนะคะ ตรงนี้ครูพิศมัยมีวิธีการที่จะช่วยเพื่อนๆชาวสวนยาง ให้เราสามารถที่ก้าวกระโดดได้ค่ะ และสำหรับคนที่มาเข้าฟังทีหลัง เพราะครูพิศมัยมีแฟนมีแฟนเพจหลายๆคนนะคะ เข้ามาฟังทีหลัง ถ้าอยากจะลงเรียนสามารถจะพิมพ์จองได้ ครูพิศมัยให้เรียนถึงให้เวลาจองในจนถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ โดยที่พิมพ์จองใต้คอมเมนต์ว่าจอง หรือว่า inbox มาหาครูพิศมัยได้ค่ะ และเราจะเรียนด้วยกัน รู้ไหมคะว่าคอร์สนี้ครูพิศมัยก็จะมีการพบกัน แล้วก็เราก็จะมาถามตอบปัญหากัน เหมือนกับคุณมีที่ปรึกษาประจำสวนยางนะคะตรงนี้ก็จะได้ครูพิสมัยมาช่วยไขปัญหาให้ด้วยค่ะตรงนี้ เพื่อนว่าดีไหมคะถ้าใครเห็นว่าดีพิมพ์เรียนได้เลยนะคะ อย่าลืมจองค่ะภายในเที่ยงคืนวันนี้ค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ